วันนี้วันที่9วันที่1พฤษภาคม2568ค่ะ คุณสามีตัดหญ้าอีกแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนครับ
ครับ
What are you doing?
ผมตัดหญ้าครับ
ตัดหญ้า
ก็ทำความสะอาดสวนดู before after
อันนี้ค่ะยาวแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ตัดถึงตรงนี้แล้วใช่ค่ะ
Yeah, you
ตัดเยอะหญ้ายาวมากค่ะ
ใช่
ยาวไม่ใช่หญ้าเยอะ ยาว ชีโกร
ใช่
ยาว
หญ้ายาว
ใช่หญ้ายาวมาก ยาวเร็วมาก
เร็วมากใช่
ใช่ค่ะ
2 อาทิตย์
นี่ค่ะ คุณสามีก็ตัดหญ้าค่ะ
ครับ
ใช่ ส่วนคุณภรรยาก็ นี่ค่ะ พาชมค่ะ คุณสามีตัดคุณภรรยาถางค่ะ นี่ค่ะ ถาง นำร่องค่ะ ให้กับต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะ เวลาเรา รดน้ำเขาก็จะได้ขังน้ำไว้ในร่องแต่ละร่องเนี่ยค่ะ ค่ะ โอเคเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ ให้ชมประมาณนี้ก่อนนี่ค่ะ ตั้งแต่เช้าทำมายังไม่ได้หยุดเลย นี่ค่ะ เราจะทำแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำ น้ำมันจะได้ขัง อยู่ในร่องๆอย่างเงี้ยค่ะ เราเคยทำไปแล้ว เคย ลงไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ มันก็ประมาณ 6-7 เดือนแล้วเนาะ ดินที่เราทำเป็นคันมันก็ ไหลลงมา มันก็ทำให้ ร่องหายหมดเลย ตอนนี้เราก็เลยมาทำใหม่เนี่ยค่ะ นี่ค่ะตั้งแต่เช้า ก็ได้เยอะอยู่นะคะ ค่ะต้นไม้ของเราก็สวยงามค่ะนี่ ร่องจัดร่องให้เขาใหม่ สวยค่ะ สะอาด สะอาดมากเลยเนี่ยค่ะ เริ่มทำวันนี้วันแรกเลยค่ะ วันที่1พฤษภาคมค่ะ นี่ค่ะ เริ่มทำตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ ค่ะกำลังไล่ไปนู่นเลยหน้าประตู เนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ให้ชม before เนาะ and after ก็ ประมาณนี้ค่ะหญ้ายาวอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ได้ก็มาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะหยุด ดื่มกาแฟกันก่อน คุณสามีก็เก่งมากช่วยเหลือทุกอย่าง เราเป็น สามีภรรยาที่ เคียงบ่าเคียงไหล่กันตลอดเวลาค่ะ แล้วก็เป็นปลาทูค่ะที่สำคัญ เราจะต้องอยู่ด้วยกันจอยกันอย่างเงี้ยค่ะ สองคน วันนี้มุป้าเราไปทานกาแฟก่อนไหม เรา stop ก่อนไหมคะหยุดไปดื่มกาแฟก่อนไหมคะ ไปดื่มกาแฟก่อนไหม โอเคป่ะ bye bye เดี๋ยวให้ชมใหม่จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ mon bel amour.
สวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะอากาศดีมากๆเลย ร่มเย็นตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะให้ชมต่อเนื่องนะคะวันนี้ วันที่2ค่ะ พฤษภาคม2568ค่ะ คุณสามีก็ ตัดหญ้าต่อเนื่องตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราทำความสะอาดตรงนี้ต่อเนื่องค่ะ ตรงหน้าประตูเนี่ยบ้านเรา ลมเย็นอากาศดีค่ะ เนี่ยค่ะธงชาติไทยธงชาติเบลเยียมกำลังโบกสะบัด เนี่ยค่ะ โหกล้วยเราสวยงามสดชื่นค่ะ นี่ คุณสามีตัดกำลังเพลิน กำลังเพลินไม่พูดด้วยแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว เอ้าได้ยินด้วยเหรอเอาสวัสดีค่ะจ๊ะเอ๋
เอา เอา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mon amour
ตัดหญ้าอีกแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
นั่นแหละตัดให้เสร็จเนี่ยตรงนี้ไปนู่น แล้วก็ไปตรงนู้นเดี๋ยวคุณเนี่ยทางนี้ค่ะ เราเอาแถวนี้ให้เสร็จก่อน โอเคตัดไปเลยค่ะ ตัดเลย อาวุธของเขา เขามีเครื่องมือที่ดีมาก นี่แหละเครื่องตัดหญ้าเล็กๆเนี่ยค่ะตัดดีมากเลย สั่งจาก Shopee นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะลูกสาวสั่งให้ ตัดอย่างสบายเบาๆก็ตัดง่าย ค่ะโอเคนี่ค่ะ ตรงนี้ก็ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ แล้วก็นี่ค่ะนางเอกเรากำลังจะ ออกเครืออีกแล้วค่ะนี่ค่ะ น้องโผล่แล้วค่ะนี่ เห็นไหมคะ ออกเครือแล้ว ว้าวสุดยอด นี่ค่ะ คุณสามีก็ตัดหญ้าเหมือนเดิมคุณภรรยาก็ จัดระเบียบ นี่ค่ะเป็นแถวเป็นแนวค่ะ นี่ค่ะทำคันค่ะ ทำเป็นแถวเป็นแนว เป็นร่องแบบนี้ค่ะ สวยงามค่ะนี่ กล้วยของเรา นี่ค่ะทำแบบนี้ค่ะ ว้าวสวยค่ะ ตะไคร้ก็โต เนี่ยค่ะ ทำเป็นร่องเป็นแถวเป็นแนวอย่างนี้แหละให้เขา ได้หายใจแล้วก็รดน้ำก็จะได้มีน้ำขัง ค่ะเป็นแถวเป็นแนวเลย สวยงามค่ะ สวยแบบของเราค่ะ ทุกท่านอาจจะไม่ชอบเหมือนกันแต่เราชอบแบบนี้ เราก็ทำในสิ่งที่เราชอบเนาะ ทุกคนก็ ร้อยใจร้อยความคิด คิดได้ไม่เหมือนกันค่ะแต่แบ่งปันกันได้นี่แหละขอบคุณค่ะ โอเค คุณสามีมาแล้วนะคะ โอเคค่ะให้ชมแนวนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะตั้งแนวต่อโอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ได้เวลาเก็บมะม่วงดอกน้ำดอกไม้แล้วค่ะเหลืองอารามเต็มต้น นี่ค่ะสุดยอดสวยค่ะคุณสามีกำลังช่วยเหลือคุณภรรยา เรากำลังจะปีนอันนี้เก็บได้แล้วค่ะเตี้ยๆเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ ข้างบนนี้ก็โอ้โหเหลืองสุดยอดเห็นไหมคะ นี่แหละเขาเรียกน้ำดอกไม้สีทองค่ะมันต้องแบบนี้ทองจริงๆ ทองจริงค่ะอยู่ในต้นเลยค่ะโอ้โห สวยจริงๆค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ หัวหน้ามูกำลังปีนใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับช่วยเหลือคุณภรรยา จ้าเอ๋ <laughs> เนี่ยค่ะโอ้โหเหลืองอารามค่ะดู สุดยอดโอเคค่ะเดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ น้ำดอกไม้จ๋าโอ้โหดู อยากให้ชมอ่ะสวยจริงๆอ่ะดูสิ ว้าวคุณสามีอย่าพึ่งสิ ชอบอ่ะอันนี้ยังไม่แก่ค่ะเห็นไหมคะถ้ายังไม่แก่ก็จะประมาณนี้ สีจะออกเขียวๆ ถ้าเหลืองจริงๆเนี่ยเราต้องรีบเก็บแล้วก็เก็บไว้ประมาณ3วัน ไม่เกิน4วันเราก็ได้ทานไม่งั้นมันจะเละ เราต้องเก็บแบบนี้จะอร่อยขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณค่ะคุณสามีรอแล้ว